ในโอกาสที่ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะมีการเปิดเสรีทางการค้าและบริการรวมทั้งด้านการเกษตร โดยเฉพาะเรื่องข้าวที่เป็นสินค้าส่งออกสำคัญของไทย โดยที่ผ่านมามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้ดำเนินการวิจัยเรื่องข้าวและผลิตข้าวที่มีคุณภาพดีในชื่อข้าวสวนดุสิตมาเป็นเวลาหลายปี และจนถึงขณะนี้ถือเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะนำเสนอข้าวสวนดุสิตสู่อาเซียน เพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศสมาชิก ตลอดจนแสดงถึงศักยภาพด้านอุตสาหกรรมอาหารและการบริการของนักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตให้สังคมและชุมชนได้ตระหนักถึงภูมิปัญญาไทย ดังนั้น สำนักกิจการพิเศษมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตจึงจัดงาน Open House ครั้งที่สอง ภายใต้ชื่อข้าวสวนดุสิตสู่อาเซียน โดยจัดขึ้นณอาคารรักตกนิษฐ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยภายในงานได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิรมิตคุณานุวัฒน์ รองอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน รวมถึงได้รับเกียรติจากผู้แทนทูตจากประเทศในกลุ่มอาเซียนเข้าร่วมงาน
To last. We dare to dream, we care to share, together for ASEAN. We dare to dream, we care to share, for it's the way of ASEAN. อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว อาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมันคงก้าวไกล อาเซียนมันคงก้าวไกล
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียน
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดบูธอาหารในกลุ่มประเทศอาเซียนให้ชมและให้ชิมกันหลากหลายเมนูพร้อมกับการแสดงที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของประเทศต่างๆในอาเซียนได้แก่พม่า ลาว เวียดนาม กัมพูชา ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ บรูไน และที่เป็นไฮไลท์ของงานในครั้งนี้คือการจัดประกวดแข่งขันการทำอาหารโดยใช้ข้าวสวนดุสิตเป็นวัตถุดิบหลักในการแข่งขันการทำอาหารซึ่งมีนักศึกษาและบุคคลภายนอกให้ความสนใจเข้าร่วมประกวดเป็นจำนวนมาก สำนักกิจการพิเศษมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตหวังที่จะลดปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำทางสังคมในกลุ่มสมาชิกอาเซียนโดยนำเสนอผ่านข้าวสวนดุสิตให้เป็นนกลไกขับเคลื่อนความอยู่รอดและการรวมตัวกันในด้านความคิดสร้างสรรค์และการสร้างนวัตกรรมอาหารไทยสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งการจัดงานดังกล่าวเพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้จากประสบการณ์จริงทางด้านอุตสาหกรรมอาหารไปประยุกต์ใช้เพื่อเผยแพร่สู่ประชาคมอาเซียนและยังเป็นการประชาสัมพันธ์ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของมหาวิทยาลัยให้ประชาคมอาเซียนรับรู้รวมถึงเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีและเครือข่ายที่ดีทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยอีกด้วย
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทาฝนรั่วฝนแรงก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยน